สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำแหนมกินกันนะคะพี่น้อง
ใครทำ ฉันทำนี่
เหรอ <laughs> โอ้ยน้องใบหม่อนคนสวยทำนะคะ แหนมค่ะแหนมเราปั้นเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ฝีมือน้องใบหม่อนปั้นนะคะ เนี่ยฝีมือคนนี้ปั้น น้องใบหม่อนคนสวยปั้นแหนมนะคะอืมกำลังปั้นอยู่ค่ะ เก่งมากเลยนะคะ น้องใบหม่อนคนสวยเนี่ย อือหือ เนี่ยดูนางปั้นเนี่ย นี่ฝีมือนางล้วนๆเลยนะคะ นางปั้น นี่ฝีมือการปั้นของนางล้วนๆเลย เนี่ยดูวิธีการปั้นของนางนะคะ นางกำลังปั้นแหนมค่ะ ปั้นแน่นๆนะคะ ไม่แน่นมันมันเละนะคะ เอาแน่นๆเลยนะคะ
จ้าเดี๋ยวฉันเมื่อยค่ะ
เอาเหรอ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ อ่า น้องใบหมอนปั้นอ่า นี่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ น่ากินไหมคะ
เยอ้อ เยอ้อทอด
อร่อยๆนะคะ ขอบคุณนะคะ
เยอ้อทอด
จ้ายายอ้อ